สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade นะคะวันนี้เรามาทำขนมอร่อยๆกันอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำขนมปังเผือกนะคะใช่แล้ววันนี้เราจะใช้เผือกนี่นะคะนวดลงไปในโดขนมปังเลยนะคะเริ่มต้นด้วยการบดเผือกกันก่อนนะคะเผือกแอนซื้อมาแบบ เผือกเขานึ่งสุกแล้วนะคุณผู้ชม ไม่ได้นึ่งเองนะคะ โอเค ได้แบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปนวดแป้งขนมปังกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนจะไปนวดแป้งขนมปังนะคะเรามาเตรียมในส่วนของแห้งกันก่อนดีกว่านะคะของแห้งวันนี้นะคะก็จะมีแป้งขนมปังนี่ค่ะ นมผงนะคะเกลือค่ะนี่ แล้วก็ยีสต์นะคะแอนจะคนผสมกับ ส่วนของแป้งเอาไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชมคนคร่าวๆนะ โอเค เข้ากันเบาๆนะคะเดี๋ยวเราไปที่โถนวดแป้งกันเลยค่ะ เอาล่ะมากันที่โถนวดแป้งนะคะตอนนี้นะคะเราก็จะใส่ในส่วนของของเหลวนะคะลงไปก่อนเลยนะคะเริ่มต้นจากนี่ค่ะวิปปิ้งครีมนะคะ จะมีไข่ไก่นะคะวันนี้เราใช้2ฟอง เริ่มเปิดเครื่องนะคะให้ส่วนผสมเข้ากัน ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ใส่เผือกที่เราบดไว้นะคะลงไปผสมค่ะ เสร็จแล้วมันจะใส่แป้งลงไปนวดเลยนะคะ เอาละค่ะหลังจากที่ แป้งขนมปังนะคะดูดซึมของเหลวเข้าไปหมดแล้วนะคะมีลักษณะแบบแป้งไม่ติดโถแบบนี้แล้วนะคะหลังจากที่เมื่อกี้เราใส่น้ำเพิ่มเข้าไปนะคะอีก50 ml นะคะ50 กรัมนะคะตอนนี้แอนก็จะใส่เนยเข้าไปเลย หลังจากที่เราใส่เนยลงไปแล้วนะคะก็จะใช้เวลานวดประมาณ25 นาทีด้วยกันค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะก็นวดจนครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนำโดออกมาตัดแบ่งนะคะแล้วก็รอขึ้นรูปกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ขนมปังนะคะเขาก็จะไม่ได้เนียนเรียบไปมากนะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีเนื้อของเผือกอยู่นะคะคุณผู้ชม เพราะว่าอันก็ไม่ได้ระบดให้มันแบบละเอียดมากๆเลยนะคะ ก็มาขึงดูฟิล์มกันนะคะ ก็ใช้ได้นะคุณผู้ชมสำหรับฟิล์มของขนมปังวันนี้นะคะ นี่นะคะ ฟิล์มค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยทีเดียวนะคะ เอาเป็น100โอเค จะไม่ใส่ไปมากกว่าพิมพ์ละ ก้อนละ180 กรัมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาล้นนะ โอเค คลึงกลมได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะพักแป้งนะคะ ให้คลายตัวประมาณ 15 นาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาขึ้นรูปกันค่ะ เอาล่ะ พักครบ 15 นาทีแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาขึ้นรูปลงพิมพ์กันเลยนะคะ เริ่มจาก น้องก้อนแรกก่อนนะ เหมือนเดิมค่ะ วิธีการขึ้นรูปของเรา เอาด้านสวยลงด้านล่างนะ เสร็จแล้วพับ พับแล้วก็รีดออกค่ะ รีดปลายด้านหนึ่งให้บางออกนะคะ จะได้ง่ายต่อการ เก็บปลายนะคะ เสร็จแล้วก็ม้วนค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้แล้วก็ มารอใส่พิมพ์ตรงนี้ก่อนนะ ก็ทำก้อนอื่นๆก็ทำเหมือนกันค่ะ ครบ3อันแล้วนะคะ ก็นำลงพิมพ์กันเลยนะคะ ใส่ลงไปแล้วนะคะ ก็ใช้กำปั้นค่ะ กดลงไปนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็จะพักแป้งให้ขึ้นเป็น2เท่าก่อนที่จะนำเข้าอบค่ะ อีกพิมพ์หนึ่งนะคะ ก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมปังของเราก็ขึ้นฟูเต็มที่แล้วนะคะ พร้อมที่จะนำเข้าอบแล้วละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขนมปังในเตาอบกันเลยดีกว่านะคะ เตามาเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำขนมปังออกมาจากพิมพ์เลยนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ในขณะที่ออกมาร้อนๆนะคะ เราก็จะทาหน้าขนมปังด้วยนมข้นจืดนะคะ ผิวหน้าขนมปังจะได้สวยงามนะคะ โอเคค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็พักจนเย็นสนิทแล้วนะคะ เรามาดูเนื้อขนมปังกันเลยดีกว่านะคะ นี่คุณผู้ชมช้าๆชัดๆกันไปเลยนะคะ น้องดีมากนะคะ นุ่มมากคุณผู้ชมดู นี่นะคะ ขนมปังน้องเผือกของเราวันนี้นะคะ หอมเผือกมากอยากจะส่งกลิ่นไปด้วยนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม ดูนี่ซะก่อน นี่นะ เยื่อใยน้องเขาไม่ธรรมดาเลยนะคะสำหรับขนมปังสูตรนี้นะคะ นี่ค่ะ ไปลองทำตามกันดูได้นะคะสำหรับขนมปังเผือกสูตรนี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบสูตรนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้กับ AnnMade ด้วยค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก AnnMade นะคะ วันนี้แอนลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ